นี่ พ่อคุณพ่อคุณเป็นใครกันจ๊ะ
นมแข็งน่าดูเลย ดูก่อนเถอะแม่นางเอ๋ย ใหญ่แล้วบัดนี้มาขวางทางพระเจ้ากระบี่ที่มา
ฉันน่ะนะเป็นยักษ์เฝ้าเมืองหน้าด่านให้กับหม่อมพ่อทศกัณฐ์จ้ะ
อ๋อหมายความนี่คือเข้าเขตกรุงลงกาแล้ว
ใช่แล้วจ้ะ
อ๋อและนางยักษ์นั่นก็เป็นนางยักษ์
ใช่แล้วจ้ะ
อยู่ทำไมตรงนี้อยู่ทำไม
เฝ้าเมืองหน้าด่านจ้ะ
อ๋อหมายความว่าแม่นางยักษ์เป็นยักษ์หน้าด้านเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันน่ะนะเป็นยักษ์หน้าด่านจ้ะไม่ใช่ยักษ์หน้าด่าน
อ๋อเป็นยักษ์หน้าด่านเกาะแก้วลงกา
พี่มาร
ใช่แล้วจ้ะ
พี่มารมานี่เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้อยู่กับพี่มารลาออกพอหม่อมพ่อพระรามใช่ไหมล่ะเพิ่มให้สามร้อยห้าสิบทิ้งทศกัณฐ์แม่งเลย
ใช่ ฮะ
มาอยู่กับพี่ต่อ พระรามให้สามร้อยห้าสิบ
ทีแรกพระรามที่สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบอยู่ไม่ได้ค่าแรงมันขึ้น
หนีอยู่ทศกัณฐ์
ไปอยู่กับทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์ให้เท่าไหร่
ทศกัณฐ์ให้สามร้อย
ทศกัณฐ์ให้สามร้อย
อ๋อ และอยู่ไปได้เดือนว่าๆเอง
ทำไม
พระรามเกทับให้สามร้อยห้าสิบ
พระรามเกณฑ์เขาไปสามร้อยห้าสิบ
ให้สามร้อยห้าสิบทิ้งพระรามพูดเลยมาอยู่กับพระราม
มีข่าวดีจะบอก
ว่าไง
ให้ห้าร้อยเอาไหม
ให้ห้าร้อยเอาที่
โน่นราชประสงค์
ฮะ ราชประสงค์เหรอ
ไปไหมเขาให้ห้าร้อย
ไม่เอาหัวปุ้ม
มานี่ก่อน
ฮะ
นี่เดินติดตามไอ้ราชกษัตริย์ทศกัณฐ์มา
พี่
อะไร
พี่พี่วันนี้เรามาเล่นที่กรุงเทพใช่ไหม
เออ
เล่นให้ดีนะมีฝรั่งมาดูด้วยนะ
ฝรั่งมาดูด้วย
ฝรั่งนะ
บ้าแล้ว ใช่ที่ไหนล่ะ
ฝรั่ง
คนแก่หัวงอก
เอาหัวงอกเหรอ
มึงดูยังไงเป็นฝรั่ง
อันผมก็นึกว่าผัวขาวฝรั่งครับสิ
เอาฟังให้ดี
ฮะ
ติดตามทศกัณฐ์มา มาเจอนางยักษ์หน้าด้านเนี่ย
หน้าด้าน มีด้วยเหรอ
มันบอกเป็นยักษ์หน้าด้านเนี่ย
หน้าด้านไหนดูหน้าน่ะ
เออ นั่นมันบอกเป็นยักษ์หน้าด้าน
โอ้โห
โอ้โหอะไรไม่ทราบจ๊ะ
นี่
ทำไม
พี่ ไอ้ลิงไม่ว่าหรอกถ้าโดนโดนของโจ๊กไปดังพวดเลยนะ
อะไรดัง
ตอดแตกเตะแตกเลยตอดแตกเลย
ดูก่อนให้แม่นางยักษ์
ทำไมจ๊ะ
ณ บัดนี้พระเจ้าหนุมานนั้น รับราชบัญชากษัตริย์องค์ราม ให้บุกเข้าเกาะแก้วโลการาชฐาน สังหารผ่านที่ของทศกัณฐ์ ใหญ่แล้วแม่นางยักษ์มาขวางทางพระเจ้าณบัดนี้ไม่กลัวความตายกันนั้นหรือแม่นาง
ไม่กลัวไม่กลัวเธอนะต้องมาเป็น ผัวฉันก่อนจ้ะ
โอ้ย เป็นผัวเลยเหรอ
เดี๋ยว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 
ใช่แล้วจ้ะ
พี่พี่นั่นเห็นอะไรที่หน้ามันน่ะ
อะไรอ่ะ
แมลงวันไม่ขอตีแมลงวันก่อน ใช่แมลงวันปะเนี่ย
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
รอยหยักของยักษ์บนหน้าฉัน
อ๋อรอยหยัก
ใช่จ้ะ
โอ้นึกว่าแมลงวัน
อ๋อ
ถ้าตีนี่หน้าฉันยุบเลยนะเนี่ย